สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแม่ปูเด้อจ้ามาพี่น้องมื้อนี้สิมาชวนพี่น้องกินตำกินตำมะฮุ่งพี่น้องจ้าแม่ปูก็สิมีกุ้งแล้วก็มีลูกชิ้นถุงหนึ่งนะแม่ปูก็เลยแบบว่าเอามาใส่นำกันจ้าตอนแรกว่าสิตำหน่อยๆได้นี่เส้นมะฮุ่งนิดเดียวนี่พี่น้องอันนี้อันลูกชิ้นมันหลายได้อจ้าเด้อมาเด้อมาเด้อมากินนำกันได้อจ้ากินข้าวแลงกันอย่างเนาะจ้ะเนาะอยู่นี่อันอยู่นี่คือยามแลงนะจ้ะตอนนี้สี่โมงสี่โมงครึ่งนี่ล่ะมากินนำกันจ้ะเดี๋ยวมื้อนี้สิเป็นคลิปกินโชว์ <laughs> ปกติปกติบ่ค่อยได้เฮ็ดได้จ้ะคลิปอันแม่ปูบ่ค่อยแบบว่าเขินสินะขี้เขินขี้เขินแต่ว่าเฮามาเฮ็ดเรียวเฮ็ดวิดีโอนี่เฮาสิไปเขินบ่ได้ได้พี่น้องเฮากะอืมชวนพี่น้องกินนำแล้วเนาะจ้ะเนาะแซ่บๆตำผู้เดียวกินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวพี่น้องเอ้ยผักกับกะหล่ำมีดอกกะหล่ำด้วยจ้ะมาเด้อมาเด้อกุ้งฝอยถ้าเผ็ดก็มีหมากบลูเบอร์รี่กินกับแซ่บหลายจ้ะอาหารอาหารเลิศเลยเหรอจ้ะสุดสุดยอดเลยทำมีตำบักหุ่งเนี่ยอาหารลาวอืมในลูกชิ้นถุงหนึ่งเขาก็จะมีเต้าหู้ทอดอย่างนี้นะมีลูกชิ้นอ่ะอืมแซ่บหลายพี่น้อง กินส้มตำต้องมีแบบว่ามีแนวกินกับนะจ๊ะเนาะ จั่งสิแซ่บ อืม ไปแล้วพี่น้อง ขออนุญาต ไปกินก่อนนะจ๊ะมันจะยาวพุ่นเนาะ สามนาทีกว่าๆแล้วไปแล้วด้วยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย